สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Healthy Tips รายการที่จะพาทุกๆท่านไปล้วงทุกความลับในการมีสุขภาพที่ดีครับ คุณผู้ชมครับ การรับประทานผักผลไม้แน่นอนครับว่าส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกายของเราอย่างแน่นอนครับ แต่ก็มีผักผลไม้บางจำพวกที่หากเรารับประทานมากเกินไป จะส่งผลทำให้เกิดไตวายได้ในอนาคตนั่นเองครับ ส่วนผักผลไม้พวกนั้นจะมีอะไรบ้างนั้น ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
ผักผลไม้อาจจะทำให้ไตวายได้ ภาวะไตวายเฉียบพลันเกิดได้จากหลายสาเหตุ โดยหลักๆมาจากสภาวะของร่างกาย เช่น การเสียเลือดจำนวนมาก การติดเชื้อ ซึ่งนำไปสู่ภาวะช็อก ร่างกายขาดน้ำรุนแรงจากการท้องเสีย ภาวะหัวใจวาย ภาวะไตอักเสบ การอุดตันของทางเดินปัสสาวะ การได้รับพิษจากพืชและสัตว์ รวมไปถึงการใช้ยาหรือสารที่มีผลต่อการทำงานของไต โดยใช้อย่างไม่เหมาะสม เช่น ยาต้านอักเสบชนิดไม่ใช่สเตียรอยด์ ยาปฏิชีวนะ ยาชุด ยาสมุนไพรที่ไม่ได้มาตรฐาน การได้รับสารทึบแสง ซึ่งผู้ป่วยที่มีโรคไตเรื้อรังจะเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะไตวายเฉียบพลันแทรกซ้อนได้ ผักผลไม้ที่รับประทานกันในทุกวัน ส่วนใหญ่จะเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ทำให้สุขภาพดี แต่มีบางชนิดที่กลับมีอันตรายอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะอาจจะมีสารพิษในตัวของผักผลไม้ชนิดนั้น หนึ่ง มะเฟือง เป็นผลไม้ที่มีออกซาเลตสะสมอยู่เป็นจำนวนมาก โดยมะเฟืองชนิดเปรี้ยวจะมีออกซาเลตมากกว่าชนิดหวาน สี่ เท่า พบรายงานว่าเกิดภาวะไตวายเฉียบพลัน เนื่องจากการนำมะเฟืองไปทำเป็นน้ำผลไม้ ซึ่งหากได้รับออกซาเลตในช่วงท้องว่าง ร่างกายจะดูดซึมได้มากขึ้น โดยออกซาเลตจะจับตัวกับแคลเซียมที่อยู่ในไตเกิดเป็นผลึกนิ่ว หากเกิดจำนวนมากหรืออุดตันในเนื้อไตและท่อไต อาจทำให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลันได้ ซึ่งอาหารชนิดอื่นๆที่มีออกซาเลตจำนวนมากกว่า สามร้อย มิลลิกรัมต่อ หนึ่งร้อย กรัม มีดังนี้ ผักโขม โกดน้ำเต้า บีทรูท มันสำปะหลัง เผือก อัลมอนด์ โกโก้ ผักแพว ปวยเล้ง ใบชะพู แครอท หัวไชเท้า ใบยอ กระเทียม วิธีลดการได้รับออกซาเลต หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีออกซาเลตสูงเป็นประจำ ควรเลือกรับประทานแบบสด ไม่ควรคั้นน้ำ และควรดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอ สิบถึงสิบสอง แก้วต่อวัน เพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดนิ่วในไตชนิดแคลเซียมออกซาเลต การเสริมวิตามินซีไม่เกิน หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวัน เนื่องจากวิตามินซีร่างกายสามารถเปลี่ยนเป็นออกซาเลตได้ การรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารควรปรึกษาแพทย์และเภสัชกรทุกครั้ง เพื่อได้รับคำแนะนำที่เหมาะสม สอง เชอร์รี่ เป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงและมีสรรพคุณช่วยระบาย แต่มีสารที่เป็นพิษซ่อนอยู่ในเมล็ดนั่นคือ สารไฮโดรเจนไซยาไนด์ รวมถึงแอปเปิลและแอปริคอต เมื่อเคี้ยวบด ตัวเมล็ดจะสร้างสารนี้ขึ้นโดยอัตโนมัติ ทำให้เกิดอาการปวดศีรษะ เวียนศีรษะ สับสน วิตกกังวล และอาเจียน หากรับประทานในปริมาณมาก อาจทำให้มีปัญหาเรื่องของหัวใจและความดันโลหิต ไตวาย ชัก และเสียชีวิตได้ ซึ่งนอกจากผลไม้ทั้งสามชนิดนี้ ยังมีพืชชนิดอื่นที่มีสารไซยาไนด์ในรูปแบบอื่นๆ ปริมาณมากจนเป็นอันตราย หากไม่ได้เตรียมหรือปรุงประกอบอย่างเหมาะสม ได้แก่ มันสำปะหลัง ข้าวฟ่างดิบ สตอ ผักหนาม ผักเสี้ยน เป็นต้น วิธีลดการได้รับไซยาไนด์ แนะนำให้แปรรูปโดยการดองหรือปรุงประกอบด้วยการลวก หรือต้มให้สุกจะช่วยกำจัดพิษได้ เชอร์รี่ แอปเปิล แอปริคอต ควรรับประทานเฉพาะเนื้อ หรือรับประทานผลไม้ชนิดอื่นให้หลากหลายมากขึ้น สาม ลูกเนียง เป็นพืชที่นิยมรับประทานกันโดยเฉพาะทางภาคใต้ เป็นผักสดรับประทานร่วมกับอาหารรสเผ็ด เช่น แกงเหลือง แกงไตปลา สารที่ก่อให้เกิดพิษของลูกเนียงคือ กรดเจงโคลิก เป็นสารที่เกิดจากกรดอะมิโนที่มีกำมะถันสูง ซึ่งมีรายงานว่าปริมาณที่ทำให้เกิดพิษคือตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบ เมล็ด โดยมีเพียงบางรายเท่านั้นที่เกิดพิษ และมีอาการปัสสาวะเป็นเลือด ปวดท้องเกร็ง ปวดท้องน้อย ปวดหลัง คลื่นไส้ อาเจียน และความดันโลหิตสูง แต่ปัจจัยที่ทำให้เกิดพิษเพิ่มขึ้น คือการดื่มน้ำน้อย รับประทานเมล็ดดิบ หรือเป็นผู้ที่เป็นโรคไตเรื้อรัง วิธีลดการได้รับกรดเจงโคลิก การนำลูกเนียงมาหั่นแผ่นบางๆ ตากแดดหรือต้มน้ำที่ผสมเบกกิ้งโซดา สิบ นาที สามารถลดกรดเจงโคลิกได้ประมาณครึ่งหนึ่ง สี่ หญ้าไผ่น้ำ เป็นพืชที่มีสรรพคุณช่วยบำรุงไต ขับปัสสาวะ ลดการอักเสบของทางเดินปัสสาวะ บำบัดอาการต่อมลูกหมากโต บรรเทาอาการบวม แต่สรรพคุณดังกล่าวไม่เหมาะสมกับผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง เพราะอาจทำให้ไตทำงานหนักมากขึ้น ร่างกายเกิดภาวะขาดน้ำรวมถึงโซเดียม ทำให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลันแทรกซ้อนได้ นอกจากหญ้าไผ่น้ำยังมีสมุนไพรชนิดอื่นที่มีฤทธิ์ขับปัสสาวะเช่นเดียวกัน ได้แก่ หญ้าหนวดแมว กระเจี๊ยบ ว่านหางม้า เป็นต้น ในกรณีมีโรคประจำตัวเป็นโรคไตเรื้อรัง ควรระวังเรื่องการรับประทานอาหารและสมุนไพรต่างๆ เนื่องจากต้องควบคุมแร่ธาตุในเลือด เช่น น้ำลูกยอ อาจทำให้มีภาวะโพแทสเซียมในเลือดสูงได้ ซึ่งจะทำให้เกิดหัวใจเต้นผิดปกติตามมา ต้นอ่อนข้าวสาลี น้ำมันรำข้าว จมูกข้าว เกสรดอกไม้ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีฟอสเฟตหรือวิตามินดี ทำให้ฟอสฟอรัสในเลือดสูง ซึ่งในระยะยาวยังมีผลเสียต่อกระดูกและหัวใจอีกด้วย นอกจากสารพิษที่อยู่ในผักผลไม้ข้างต้นแล้ว สารตกค้างที่เกิดจากการทำความสะอาดที่ไม่ดีพอ และอาหารสำเร็จรูปบางชนิด ก็จะสามารถทำให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลันได้ เพราะฉะนั้นเราควรทำความสะอาดผักผลไม้ทุกครั้ง รับประทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสม ดื่มน้ำให้เพียงพอ เพียงเท่านี้ก็จะสามารถหลีกเลี่ยงตัวเองไม่ให้เสี่ยงต่อการเกิดภาวะไตวายเฉียบพลันได้แล้ว
และนี่ก็คือวิธีการรับประทานผักผลไม้อย่างเหมาะสมนั่นเองครับ เพื่อให้การทำงานของไตเรามีสุขภาพที่ดี มีระบบการทำงานที่ดี รวมทั้งป้องกันการเกิดโรคไตวายได้ในอนาคตนั่นเองครับสำหรับในช่วงนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับโรคกระดูกนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าโรคนี้ที่เรากำลังจะคุยกันหลายๆ คนอาจจะมีข้อสงสัยว่ากินไก่มันส่งผลให้เกิดโรคนี้หรือเปล่า หรือคนเป็นโรคเป็นโรคเกาต์นะครับ สามารถที่จะกินไก่ได้หรือเปล่าวันนี้คุณหมอนะครับ จะมาไขข้อข้องใจให้ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหมอครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอให้คุณหมออธิบายก่อนครับว่าโรคเกาต์มันคือโรคอะไรครับ
ครับ ครับ โรคเกาต์นะครับ มันก็คือการการที่ข้อของเราเกิดการอักเสบนะครับ
ครับ
การอักเสบของเกาต์เนี่ยแตกต่างจากการอักเสบอื่นๆทั่วไป ก็คือว่าการอักเสบของเกาต์เนี่ยเกิดจากการที่มีกรดยูริกในเลือดเนี่ยนะครับ ไปสะสมตามบริเวณเยื่อหุ้มข้อนะครับทำให้มีอาการอักเสบที่รุนแรงมากขึ้นและปวดนะครับ
ครับ
มักจะเป็นตรงบริเวณข้อใหญ่ๆ อย่างเช่น ข้อเท้า ข้อนิ้วโป้งนะครับ หรือว่าบางคนจะเป็นตรงข้อเข่านะครับ
อืมครับ แล้วปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคเกาต์ครับ คุณหมอ
ครับ
มีอะไรบ้างครับ
ก็อย่างแรกเลยนะครับ จริงๆแล้วเราจะพูดถึงทำไมยูริกเราถึงสูงนะครับ ยูริกสูงเนี่ยมันก็จะมีสองทิศทางก็คือว่าหนึ่งเกิดจากการกินคือการรับเข้ามา
ครับ
แล้วก็อย่างที่สองก็คือการขับออกนะครับ จริงๆแล้วเราจะให้น้ำหนักเนี่ยกับการขับออกของกรดยูริกเนี่ยมากกว่านะครับ ก็คือในกลุ่มของคนที่เป็นโรคไต การทำงานของไตไม่ดี หรือว่า มีการขับกรดยูริกได้น้อยกว่าปกติพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดโรคเกาต์ได้นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่รับรับตัวยูริกเข้ามานะครับปริมาณเยอะอย่างเช่นในการการที่เรากินพวก
ครับ
เหล้าเบียร์นะครับพวกนี้จะมียูริกที่สูง
ครับ
นะครับพวกเครื่องในสัตว์นะครับพวกเครื่องในตับไตสมองหัวใจอะไรนะครับแล้วก็ อีกอันนึงเนี่ยก็คือเรื่องของอาหารทะเล นะครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องของการกินสัตว์ปีกนะครับถูกสอนกันมาเรื่อยๆว่าสัตว์ปีกเนี่ยนะครับจะทำให้กรดยูริกเนี่ยสูง
ครับ
ถามว่าเป็นจริงไหมจริงครับแต่ว่าจริงส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับก็คือในในบางคนเนี่ยก็คือ การกินเนื้อสัตว์ประเภท สัตว์ปีกอะไรเงี้ยกรดยูริกก็อาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นมา อย่างชัดเจนนะครับแต่บางสำหรับบางคนมันก็จะเพิ่มขึ้นมาได้ปริมาณมากจนทำให้เกิดโรคเกาต์ขึ้นมาได้เหมือนกันแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความ specific แตกต่างกันไปอย่างเช่นบางคนกินเครื่องในปุ๊บยูริกพุ่งปั๊บเลยหรือว่า
ครับ
บางคนกินเอ่อกินไก่ แล้วก็จะทำให้ยูริกหรือว่าบางคนกินเบียร์ วันรุ่งขึ้นอาการมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
ครับ แล้วในส่วนของอาการครับมันมีลักษณะอาการเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอ
ครับก็อาการของเกาต์เนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะของการตื่นนอนขึ้นมาก็จะมีอาการปวดปวดตามบริเวณข้อส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นข้อบริเวณนิ้วโป้งนะครับข้อเท้านะครับ ก็ตรงบริเวณบางคนเป็นข้อเข่าแล้วก็ข้อมือ
ครับ
นะครับมักจะเป็นข้อใหญ่ๆนะครับในส่วนของบางคนเนี่ยผมจะเจอคนไข้ที่มาถามว่า ไอ้พวกข้อเล็กๆอะไรเป็นได้ไหมมันเป็นได้ครับแต่ว่าโอกาสเกิดเนี่ยจะน้อย นะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยโรคเกาต์เนี่ยก็จะพบในกลุ่มคนที่เขาเรียกว่ามีอายุอยู่ในช่วงวัยทำงานนะครับ
ครับ
วัยทำงานแล้วก็ มากกว่าผู้สูงอายุนะครับ
ครับ พอพูดถึงช่วงวัยครับคุณหมอช่วงวัยเนี่ยมันมีมันมีผลอะไรยังไงบ้างครับเกี่ยวกับทำให้เกิดโรคโรคเกาต์ครับคุณหมอ
ครับในในส่วนของวัยนะครับจริงๆแล้วตั้งแต่วัยทำงานเป็นต้นไปนะครับ เราจะรับของยูริก
ครับ
อาหารที่มียูริกสูงเนี่ยเข้ามาได้ง่ายกว่าแต่ในพวกเด็กๆเนี่ยเราจะไม่ค่อยเราจะไม่เจอเลยนะครับ ส่วนในคนวัยชราเนี่ยส่วนใหญ่เราจะมักจะเจอในกรณีที่มีโรคไตโรคแทรกซ้อนอื่นๆโรคประจำตัวเนี่ย หรือมีเบาหวานแล้วไตไม่ดีอะไรเงี้ย
ครับ
นะครับมันก็จะทำให้การขับยูริกแย่ลง
แล้วในด้านของการตรวจรักษาครับคุณหมอ
ครับ
คุณหมอจะมีวิธีการตรวจรักษายังไงบ้างครับ
ครับผมอย่างแรกเลยเนี่ย มาถึงเราก็ต้องซักประวัติก่อนนะครับหลักของหมอก็คือซักประวัติและตรวจร่างกายกับคนไข้นะครับ
ครับ
หาเรื่องของปัจจัยเสี่ยงที่มันจะเป็นไปได้นะครับ พอพอเราเริ่มสงสัยจากประวัติแล้วว่าอาการมันเข้าได้กับโรคเกาต์คราวนี้เนี่ยเราก็จะทำการส่งตรวจนะครับเราจะดูเรื่องของการทำงานของไต
ครับ
แล้วก็เรื่องของค่ายูริกในเลือดนะครับเพื่อเพื่อใช้ในการวินิจฉัย นะครับ
สำหรับโรคเกาต์ครับคุณหมอมีโอกาสที่จะรักษาให้หายขาดได้ไหมครับ
ครับโรคเกาต์เนี่ยจริงๆมันก็จะเหมือนกับโรคเบาหวานความดันหรือว่าอะไรอย่างนี้ทั่วไปนะครับ
ครับ
มันเป็น โรคที่สามารถหายขาดได้ครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยนะครับเพราะว่าการรักษาเนี่ยในในหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับเวลาเราวินิจฉัยว่าเป็นเกาต์แล้วเราจะรักษากันต่อเนื่องเป็นหลักปี นะครับเป็นปีก็คือว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะจะมีการ
ครับ
หยุดยาเพื่อ เพื่อดูว่าร่างกายเราเนี่ยกลับมาสร้างยูริกมากขึ้นอีกไหมอะไรอย่างนี้แล้วก็พฤติกรรมการกินเราโอเคไหม ส่วนใหญ่ก็คือว่าถ้าดีปุ๊บหลังจากนั้นเราก็หยุดยาไปเลยแต่ว่าพฤติกรรมการกินการอะไรเงี้ยเราก็ต้องปรับไป ปรับยาวๆไปเลย นะครับก็จะถือว่าหายขาดได้จริงๆมันก็เหมือนกับความดันเบาหวานอะไรพวกนี้เหมือนกันนะครับ
ครับแล้วในด้านของการดูแลดูแลตัวเองของผู้ป่วยครับคุณหมอสามารถดูแลตัวเองยังไงได้บ้างครับ
ครับ ก็ในส่วนของ การดูแลนะครับเอ่ออย่างแรกเลยก็คือว่า พอเราวินิจฉัยว่าเราเป็นเกาต์แล้วนะครับอย่างแรกเลยเราต้อง รู้ละว่าเราต้องระวัง ระวังพวกปัจจัยเสี่ยงเราต้องไม่เอาของที่มียูริกสูงเนี่ยเข้ามาในร่างกาย
ครับ
นะครับแล้วก็ อย่างที่สองก็คือเรื่องของการการกินยาตามตามที่คุณหมอให้ไปนะครับ ผมจะเจอผู้ป่วยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่ รู้สึกกินแล้วกลัวไม่อยากกินอะไรอย่างเงี้ยครับ อยู่ๆหยุดยาไปเองแต่จะมาด้วยอาการที่หนักมากขึ้นทุกครั้ง
ครับ
นะครับแล้วการที่โรคเกาต์เนี่ยมันสัมพันธ์กับไตเพราะฉะนั้น เมื่อเรา control ตัวยูริกได้ไม่ดีไตก็จะแย่ คราวนี้มันก็จะเป็นแบบ วงจรที่มันไม่ดีครับ ไตแย่ยูริก ยูริกเพิ่มยูริกเพิ่มไตแย่อะไรอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เรื่องของการดื่มน้ำอันนี้ก็สำคัญ
ครับ
นะครับก็อย่างน้อยเนี่ยก็คือ หนึ่งถึงสอง ลิตรต่อวันนะ
ครับ
อันนี้ก็คือตามตามมาตรฐานเพราะว่า เพิ่มให้เกิดการทำงานของไตที่ดีนะครับสำคัญก็พวกหลีกเลี่ยงเบียร์เหล้าอันนี้อันนี้สำคัญถ้าจะต้องจำเป็นต้องกินนะครับก็อยากให้ กินเป็นแบบไม่เยอะมาก
ครับ
นะครับเท่ากับปริมาณมินิมัมในแต่ละ วันก็พอ
อืม
ครับผม
ครับแล้วในด้านของการตรวจวินิจฉัยในเรื่องของกรดยูริกครับคุณหมอมีความจำเป็นไหมครับที่จะต้องตรวจประจำปีครับ
อ๋อในกรณีของคนไข้นะครับหมอจะตรวจอยู่แล้วครับในช่วงแรกที่มีการควบคุมอาการอะไรพวกนี้นะครับหมอจะมีการตรวจอาจจะทุกสามเดือนหกเดือนอะไรอย่างนี้ก่อน นะครับแล้วก็ถ้าเกิดอาการดีคงที่เราก็จะค่อยตรวจเป็นปีละครั้ง
ครับ
ส่วนถ้าเกิดในกลุ่มคนของทั่วไปอะไรเงี้ยนะครับเราสามารถที่จะตรวจปีละครั้งได้มันมันจะอยู่ใน เอ่อเขาเรียกว่าโปรแกรมเช็คสุขภาพประจำปีตัวนี้ก็จะจะดูค่าไตดูค่ายูริกอะไรเงี้ยเราจะมีอยู่แล้ว
อ๋อ ครับและนี่นะครับก็คือข้อมูลเกี่ยวกับโรคเกาต์นั่นเองนะครับซึ่งอาจจะคลายข้อสงสัยให้กับใครหลายๆคนนะครับว่าเป็นโรคเกาต์สามารถกินไก่ได้ไหมนะครับแน่นอนครับว่ากินได้แต่ว่าคุณผู้ชมก็ต้องเช็คภาวะของคุณผู้ชมว่ามีภาวะที่เป็นพิษกับสัตว์ปีกหรือเปล่านั่นเองนะครับและในวันนี้ก็หมดเวลาลงไปแล้วผมณัฐวุฒิ ขันธพลผู้ดำเนินรายการแล้วก็คุณหมอกิติพัฒน์ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เปิดจุดให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เข็มที่ สอง ให้แก่ประชาชน โดยความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต และโรงแรมภูเก็ตเมอร์ลิน เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่โรงแรมภูเก็ตเมอร์ลิน ห้องจามจุรี หนึ่ง และ สอง อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ร่วมมือกับทางจังหวัดภูเก็ต โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต และโรงแรมภูเก็ตเมอร์ลินเปิดจุดให้บริการฉีดวัคซีนของจังหวัดภูเก็ตเข็มที่สอง ซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้ามีผู้ลงทะเบียนประสงค์ฉีดวัคซีนไว้มารอรับวัคซีนกันอย่างคึกคัก โดยทุกคนต่างสวมหน้ากากอนามัย มีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าพื้นที่ตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า โดยในครั้งนี้ศูนย์ฉีดวัคซีนโรงแรมภูเก็ตเมอร์ลินได้ทำการฉีดวัคซีนเข็มที่สอง ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจะเป็นวัคซีนยี่ห้อซิโนแวคทั้งนี้จะเริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบหกนาฬิกา ส่วนขั้นตอนในการเข้ารับวัคซีนมี แปด ขั้นตอนคือ หนึ่ง ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง วัดความดัน สอง ตรวจสอบผู้มีสิทธิ์ฉีดวัคซีน สแกนแอปพลิเคชันหมอพร้อม สาม ลงทะเบียนคัดกรอง สี่ ซักประวัติ ห้า รอฉีดวัคซีน หก ฉีดวัคซีน เจ็ด บันทึกข้อมูล เอช โอ เอช แปด พักรอสังเกตอาการ สามสิบ นาที หากไม่มีความผิดปกติก็สามารถกลับบ้านได้สำหรับใครที่กลับบ้านแล้วมีภาวะฉุกเฉิน อย่างเช่น ใจสั่น หวิว ความดันต่ำ นอนสลบ ไม่รู้ตัว แนะนำให้ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านทันที เพื่อให้แพทย์ได้ทำการตรวจวินิจฉัยหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้ง โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ขอประชาสัมพันธ์ไปถึงหน่วยงานองค์กร และประชาชนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต สามารถตรวจสอบสิทธิ์การรับวัคซีนได้ที่ เอช ที ที พี เอส underscore slash slash check dot phuket ต้องชนะ dot com โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่สำหรับผู้ประกันตน มาตรา สามสาม สามเก้า ให้สิทธิ์ผู้ประกันตนที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป สามารถจองสิทธิ์ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ผ่านกระเป๋าสุขภาพบนแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ฟรี ตั้งแต่บัดนี้ถึง สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือจนกว่าวัคซีนจะหมด หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ศูนย์ เจ็ด หก สาม ห้า แปด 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 แปด